ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันการตั้งค่าบริษัทครับ สำหรับฟังก์ชันการตั้งค่าบริษัท จะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้ลงข้อมูลของบริษัทนั่นเองครับ โดยฟังก์ชันดังกล่าวจะอยู่ที่การปรับแต่งผู้ใช้ ข้อมูล การตั้งค่าบริษัท สามารถลงข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลของบริษัทได้เลยที่เมนูข้อมูลบริษัทครับ โดยหากคลิกเข้ามาแล้วจะมีรายการให้เลือกลงข้อมูลแบบนี้อยู่ ซึ่งถ้าหากลงข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลของบริษัทเสร็จแล้วนั้น ให้มากดปุ่มบันทึก F8 ที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ที่รายการงวดปิดบัญชี จะเป็นรายการที่เอาไว้ใช้สำหรับการเลือกงวดในการปิดบัญชีของบริษัท หากลองคลิกเข้ามาที่รายการดังกล่าว จะสามารถเลือกเปลี่ยนงวดได้ผ่านปุ่มเปลี่ยนรอบบัญชีครับ ที่เมนูอีเมลรายงานการจัดการ จะสามารถกำหนดรูปแบบของรายงานการจัดการจากเมนูสถานะที่ต้องการ และตั้งค่าเวลาการรับรายงานทางอีเมลได้ ซึ่งจะมีข้อควรระวังคือ หากผู้รับไม่อ่านอีเมลเป็นเวลา 10 วันติดต่อกัน หรือการส่งจดหมายล้มเหลวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ 10 วันก่อนหน้า ผู้รับดังกล่าวจะถูกยกเว้นการส่งรายงานการจัดการนั่นเองครับ ในกรณีที่ต้องการจะเพิ่มอีเมลสำหรับการจัดการ ก็สามารถทำได้โดยคลิกมาที่รายการอีเมลตรงนี้ได้เลยครับ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกเทมเพลตที่จะใช้แสดงผลตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ